สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสองพี่น้อง D&P นะคะ วันนี้เราจะมาทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลากันนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลย มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นเรานะคะ เราหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หมูสามชั้นหนึ่งกิโลนะคะ นี่นะคะ หมูสามชั้นของเรา นี่นะคะ หมูสามชั้น นี่นะคะ ก็ส่วนผสมนะคะ มีน้ำปลานะคะ มีพริกไทย อันนี้มีผงอร่อยนะคะ นี่ผงอร่อย นี้มีน้ำตาล น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงอร่อยเราหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แพะแป้งทอดกรอบนะคะ เรามาใส่ส่วนผสมกันเลยจ้า นี่นะคะ หมูเราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผงอร่อยลงไปเลยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทยนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ เราหรือว่าจะใส่ประมาณสองช้อน สองช้อนโต๊ะนะคะ หรือแล้วแต่ความชอบนะคะ ใส่ลงไปเลย อืม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลานี้เราจะใส่ประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนี้ให้เข้ากันนะคะ นี่ขยำมาให้เข้ากันเลยค่ะ เพื่อหมูจะได้เข้ากันนะคะ นี่นะคะคลุกให้มันเข้ากันเลยค่ะ
โอ้โห
นี่เครื่องปรุงส่วนผสมเราก็ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ ทีเดียว
ได้เข้าเนื้อ
นะคะ จะได้เข้าเนื้อนะคะ หมูของเราจะได้อร่อยนะคะ อันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ อันนี้เราทำสูตรนี้ทำแล้วอร่อยมากเลยค่ะ นี่ ก็ขยำให้เข้ากันนะคะ ขยำหรือคลุกให้เนื้อมันเข้าเข้ากันได้ดีนะคะ อืมค่ะ นี้หมูเราใช้หนึ่งกิโลนะคะ หมูสามชั้นนะคะ นี่นะคะ คลุกให้มันเข้ากันให้จะได้เข้าเนื้อนะคะ
ประมาณ
นี่ให้เข้ากันประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ แป้งทอดกรอบเรานะคะ แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันเหมือนเดิมนะคะ เวลาทอดจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ทำง่ายๆกินในครัวเรือนนะคะ เมนูง่ายๆ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเรานะคะ อืม อืมนะคะ เราก็หลังใส่แป้งทอดกรอบแล้วก็คลุก ในขยำให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันเนื้อมันเข้ากับเครื่องปรุงนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมไม่ยุ่งยากนะคะ ในการทำหมูสามชั้นทอดนะคะ อืม แล้วเราสูตรเราเราจะพักไว้สักห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาทอดนะคะ นี่พักไว้ก่อนนะคะ ช่วงพักเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ ช่วงที่เรารอหมักหมูให้เข้าเนื้อนะคะ ห้านาทีเราก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่นะคะ มีน้ำปลา มีพริกป่น มีน้ำตาล อันนี้มีข้าวคั่วนะคะ มีมะนาว มีหอม มีหัวหอมนะคะ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ อ่า เริ่มใส่ส่วนผสมกันเลยค่ะ เริ่มจากเราใส่ เริ่มจากบีบมะนาวเลยจ้า นะคะ มะนาว แล้วแต่ชอบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวนะคะ นี่สูตรบ้านๆของเรานะคะ แต่รับรองความอร่อย ตามด้วยน้ำปลานะคะ หนึ่ง สอง ใส่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาล ประมาณเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยพริกป่นนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วสูตรบ้านๆเรานะคะ เราใส่หัวหอมลงไปเลยค่ะ โอ้ กลิ่นหอมข้าวคั่วมากเลยค่ะ อืมค่ะ นี่ แล้วก็ใส่ต้นหอมเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะ ไว้กินกับหมูสามชั้นทอดนะคะ นี่นะคะ ลองชิมดูนะคะ สามารถเติมหรืออะไรได้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย เราไปทอดหมูกันเลยค่ะ ครบห้านาทีของเราแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนการทอดกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป นี่นะคะ ของเราเราจะทอดครั้งเดียวเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ รอให้น้ำมันเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหมูลงทอดเลยนะคะ จ้า น้ำมันเราก็ร้อนแล้วนะคะ ใส่หมูสามชั้นทอดลงไปเลย ใส่เลยนะคะ นี่ ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ ของเราเราจะทอดทีเดียวเลยนะคะ หรือเพื่อนคนไหนจะแบ่งทอดทีละครึ่งก็ได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวถึงเริ่มส่วนผสมนะคะ นี่นะคะ อืม เราค่อยทอด เราใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ทอด นี่นะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวหมูเราจะไหม้นะคะ ข้างในก็จะไม่สุกนะคะ ตั้งแต่เราใช้ไฟปานกลางก่อนนะคะ ทอดหมูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คนไปมานะคะ นี่นะคะ โอ้จะได้ไม่ติดกระทะนะคะ วิธีนี้น้ำมันไม่กระเด็นด้วยนะคะ นี่นะคะ จะแบ่งทอดทีละครึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ น้ำจิ้มแจ่วเรานะคะ รับรองว่าเด็ดอร่อยเหาะเลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
แล้วก็น้ำมันไม่ได้
นี่นะคะ น้ำมันไม่ดำด้วยนะคะ เรานะคะ อันนี้ผ่านประมาณห้านาทีนะคะ ก็เริ่มดูนะคะ น้ำมันไม่กระเด็นนะคะ นี่ค่ะ ไม่ติดด้วยนะนะคะ หอมแล้วค่ะ ทอดต่ออีกสักประมาณสิบนาทีนะคะ นี่สีเริ่มเหลืองสวยแล้วนะคะ นี่ค่ะกินมากเลยค่ะ นะคะนี่เราใช้สังกัดนะคะ เป็นฝา ไฟจะดันแล้วว่า ร้อนจากกระเตาจากกระทะนะคะ ไว้ทิ้งอีกนิดนึงนะคะ อ่านี้หมูก็สุกแล้วนะคะ เหลืองแล้วอะไรนะคะ สีสวยค่ะ เดี๋ยวจะให้นะจะได้กรอบนะคะอันนะ อืมได้ยินเสียงไหมคะน้ำมาก หอมด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะเร่งไฟเพิ่มนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็เร่งนะคะทอดหนึ่งสองอีกนะคะหมูสามทอดน้ำเราก็จะค่ะ นะคะ ยั่วๆเลยจ้า นี่นะคะ นี่นะไม่ติดกระทะด้วยนะคะ มันไม่กระเด็น น้ำมันไม่กระเด็นนะคะ จ้า อันนี้หลังที่ใช้ไฟแรงนะคะ เราก็ปิดไฟได้แล้วนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลยจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ นี่ นะคะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเรานะคะ เผื่อใครสนใจเอาไปทำทานดูนะคะ อืม นี่นะคะ น่าทานมากเลยจ้า โอเค เอาขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะใส่จานกันจ้า จ้าเราเรียบแล้วนะ นี่เราใส่จาน ใส่จานแล้วนะคะ นี่นะ สามชั้นปลาเรานะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ ยั่วยุ่งลายกันจ้า นี่นะคะ ทานน้ำจิ้มแล้วนะคะข้าวสวยร้อนๆนะคะ กันเข้ากันจ้า นี่นะ